ลุงกิม
นี่นะคะตอนนี้ลุงก็มาถึงแล้ว
โอ้ลุงกิมคุยโทรศัพท์อยู่นะ FC บอกลุงกิมมาคุยหน่อย
เอาชาเขียวด้วยนะคะ
เอาให้ลุงพลหน่อยเอา
ขอบคุณค่ะ
ใช่เลย
ตู้เย็น
ลุงมาถึงแล้ว
รถ
ลุงกินข้าวยัง กินไหม
ลูกเอา
โอ้ยของเดือบริกินเด้อ
อะไร
แกไปเก็บ
เหลืออีกยังยังบ่ท่านกิน
เอาเพิ่นเลยแหละ
เชื่อดอก
เบิ่งใส่หมักพริกโลดใครสิกินน้ำได้
ลักษณะบ่คือเก่าน่ะอย่ามาเว้าเด้อบ่กิน
อ๋อ แหมทีน้ำยังดูดกินกับเราแหม
เอ้ยน้ำสิกินอยู่
เอ้ย
มะพร้าวบ่นี่ไหม
หอนน่ะ
แซ่บแท้
แสบแทบกันมาเอาอีกบอลน้ำตู้เย็นมีได้นำมาพร้าวปัน
เอามาแม่ไฟใส่ค่ะ
ของอ้าย
คนละอันให้ลุงส่งกันนะ
ไอ้
เอาหน้าได้จัน
แล้วพี่อ๋ออยู่ไหนมาจาก มาจากไปเยี่ยมพี่ใหญ่ยัง
ยังไม่เห็น
โอ้
ค่อยจะได้
จักตอนนู้นไปมันมาแล้วเหรอทุลามัน
ยนุยังอยู่เลยนุ ฮะ ยังเครื่องเลยหน่วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บ่มีเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แดงจึงคืน
อันยังบ่เศร้า
ตาแดง
ว้าย
แม่นยังถือฝุ่นบ่
ปูนแล้วก็ตา
ปูน
ปูนเข้าตา
มัน
โอ้ย
ปูนผสมเสร็จแล้วกระเด็นกับสองหน่วยเลย
สื่อแนวมาหยอด
อ้วนรวย
ต้องล่างตาแล้ว
ไม่เป็นไรลุงผมมีอยู่ผมมีอยู่
ค่อยค่อยค่อยรอฟังคำนั้นแหละ
แน่คือเงียบแท้
นะโอ้ย ทีหลังก็ไม่ต้องทำแบบนั้นนะก็เราฟังคำนั้นนะ
เนอะ
ทีหลังก็ไม่ต้องยื่นให้เขาถ้ารอฟังคำนั้นนะ
ไม่
เทปูนเสร็จแล้วดูลุงเสร็จแล้วค่ะภาษารอบที่แล้วส่งแล้วนะคะส่งแล้วค่ะส่งแล้วค่ะ
ห้าบาทสิบบาทก็ไม่ได้เนอะ นุนุไปสั่งก๋วยเตี๋ยวมาให้ลุงถ้วยหนึ่งแล้วก็เจ้าถ้วยหนึ่ง
พอแล้วพอแล้วไม่กิน
เสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ
ไม่กิน
ไม่หิว
ค่ะมีแต่วันนี้
ครับ
มีแต่ออเดอร์วันนี้นะคะที่ยังไม่ได้ส่ง
โอ้ย โอ้ย โอ้ ย โอ้ย สื่นใจหลาย
อาบน้ำป่ะเนี่ย
ไม่อาบแล้วครับรู้เนี่ย
อาบน้ำป่ะ
อืมไม่อาบน้ำ
อืม
น้ำอ่ะไม่อาบตอนนี้นะเครื่องน้ำอุ่นทำไมนี่คืออะไร
ตอนนี้ยังหนาวอยู่เลยเนี่ย
แบบคำรับ เงินสามสิบล้านนักเรียน
อืม
โว้ย
ร่ำรวย
เราคืออะไร
นะ
สามสิบล้านเนี่ยเบาคือ
สามสิบล้านได้สามสิบบาท
ครูมาสองรอบแล้วบ่เห็นจักเถื่อ
นี่อย่าง
โรงเรียน
น้องนกแจ้งเลขพัสดุด้วยค่ะ
เป็นไอ้นั่น ไอ้
จะได้เช็คค่ะ
เส้นหนังเส้นหนังครับน้อง
ขอรับอุดหนุน
นกเลขพัสดุอหย่างนก
ขอ อันนี้น้ำมนต์ใช่ไหมลูก
อันไหนเลข
ชื่อหนูใช่ไหมครับ
ใช่
มันจะใช่เลย
บ่ต้องอ่านเด้อป้าค่ะ
เฉยก็จะได้ไปสักที
นั่นไปเล่นมาลุงดุเลยเนี่ย ไปเล่นมาไม่อยู่บ้าน
ไม่เป็นไรเลย
นั่นนั่นนั่น
ไม่เป็นไรหรอก
อยู่ปออะไรครับ
สวัสดีครับ
ปออะไรคะ
พอเลยครับ
ก็สีไง
พอฉี่
ปอชี
เลขบัตรประชาชนอยู่ไหนลูก เดี๋ยวให้รอให้แม่ดีกว่ามั้งนั่นน่ะ
ให้ให้แม่เซ็นหรือว่าให้พ่อเซ็น
ให้แม่เซ็นก็ได้มั้ง
เอาพ่อพ่อหรือแม่ก็ได้
บัตรประชาชนอยู่กับแม่ลูก
หนูไปเล่นอยู่ไหนมาไปเล่นอยู่บ้านเพื่อนเหรอ
ไปใส่บ่พกบัตรประชาชนผิดกฎหมายด้วยครับ
อ่าบัตรประชาชนอยู่แม่เอาไว้รอแม่รอแม่
อ่ะสุดท้ายรอแม่นะคะทุกคน เห็นกีตาร์ยัง
ไปเล่นรอดีกว่า
เห็นกีตาร์ยัง
เดี๋ยวเอาไปไว้ไหนอะจะไปไว้ไหน
เอามาในบ้าน
ครับครับครับ
เห็นแล้วชอบไหมสีไหนกีตาร์?